ก็เป็นผลประกอบการของตัวแมคโครนะคะ ก็กำไรในไตรมาส 2 เนี่ยบริษัทประกาศออกมาอยู่ที่ 573 ล้านบาทนะคะกำไรต่อหุ้นก็2บาท39 สตางค์ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น 32% นะคะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q ก็ลดลง 16%โดยกำไรที่ออกมาค่อนข้างดี ถ้าเทียบ year on year เนี่ยก็เป็นผลมาจากตัวยอดขายเนี่ยที่เพิ่มขึ้น 9.2%นะคะ Same store growth ก็ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่ 6.9 ตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็ขยายตัวเพิ่มขึ้น 0.1% เป็น 7.12 นะคะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q ก็คือลดลง ประมาณ 0.6 นะคะ เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเรื่องของ ฤดูกาลนะคะ ว่าในช่วงไตรมาส 1เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่ ในการที่ให้ของขวัญกันเนี่ยตัวนั้นก็คือจะ margin เยอะกว่านะคะ ตัวรายได้บริการและรายได้อื่นเนี่ยก็เติบโตค่อนข้างดีนะคะ เพิ่มขึ้น 17%และ 24%ตามลำดับนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้กำไรเติบโตค่อนข้างดีก็เป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ บริษัทสามารถบริหารจัดการได้ดีนะคะ โดยถ้าเรามาดูสัดส่วนค่าใช้จ่ายบริหารต่อยอดขายเนี่ยก็คือลดลง 0.23% year on year เป็น 6.18 นะคะ ซึ่งจากตัวค่าใช้จ่ายที่ลดลงแล้วก็ margin ที่ขยายตัวเนี่ยก็คือทำให้ตัว EBIT margin เนี่ยเพิ่มขึ้น 0.53% เป็น 3.48 นะคะสำหรับในปี 2554 เนี่ยบริษัทมีแผนเปิดสาขาใหม่เนี่ยรวม 5 แห่งนะคะ ก็คือราชบุรี แม่ริมเชียงใหม่ อยุธยา ลำปาง และหัวหินนะคะ แล้วก็อาจจะมีสาขาหนึ่งถ้าทันในปีนี้ก็คือตลาดไทยนะคะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้รวมไว้ในประมาณการนะคะ รวมๆเนี่ยก็คือใช้เงินลงทุนประมาณ 2,000 ล้านบาท พื้นที่ขายก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ตารางเมตรต่อสาขานะคะ โดยสาขาแรกเนี่ยก็คือเปิดไปแล้วในครึ่งปีแรกนะคะ ส่วนสาขาที่เหลือเนี่ยก็จะทยอยเปิดในครึ่งปีหลังนะคะ ซึ่งหลังจากรวมสาขาใหม่ที่เปิดในปี 54 แล้วเนี่ยก็ทำให้สิ้นปีเนี่ยห้างแมคโครเนี่ยจะมีสาขาเปิดให้บริการรวม 53 แห่งนะคะสำหรับปี 55 เนี่ยบริษัทยังไม่เปิดเผยที่ตั้งของสาขาใหม่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามทางฝ่ายคาดว่าอย่างน้อยเนี่ยบริษัทน่าจะขยายได้นะคะ ประมาณ 2-3 แห่ง เราคาดการในปี 54 เนี่ยบริษัทจะมียอดขายอยู่ที่ 90,820 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 5% year on year มีกำไรสุทธิก็คืออยู่ที่ 2,441 ล้านบาท โต 29.8% นะคะ ซึ่งกำไรเนี่ยก็คือเติบโตค่อนข้างดี เนื่องจากว่าตัวบริษัทเนี่ยสามารถเพิ่มอัตรากำไรขั้นต้นได้นะคะ โดยเราคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.13% เป็น 7.43 แล้วก็ในแง่ของตัวค่าใช้จ่ายขายและบริหารต่อยอดขายเนี่ยมองว่าน่าจะลดลง 0.13% เป็น 6.2 นะคะสำหรับในปี 52 เนี่ยเรามองว่าสาขา 5 แห่งที่เปิดในปี 54 เนี่ยน่าจะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทนะคะ โดยคาดยอดขายเพิ่มขึ้น 13.9% เป็น 13,448 ล้านบาทนะคะ บนสมมติฐานอัตรากำไรขั้นต้นที่ 7.48 เนี่ยเพิ่มขึ้น 0.05% เนี่ยคาดบริษัทจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,993 ล้านบาทนะคะ โต 23% year on year แล้วก็กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 14 บาท 47 สตางค์นะคะสำหรับในเรื่องของการปรับเพิ่มค่าแรงกับเงินเดือนปริญญาตรี เป็น 15,000 เนี่ยก็ผลกระทบก็อาจจะมีกับบริษัทบ้างนะคะแต่เราลองคำนวณดูแล้วเนี่ยในแง่ของการค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกับภาษีที่ลดลงเนี่ยก็คิดว่าส่วนต่างที่จะเข้ามากระทบเนี่ยก็ไม่น่าจะรุนแรงมากนักนะคะแล้วก็ในแง่ของรายละเอียดในการดำเนินการเนี่ยคงต้องรอฟังจากรัฐบาลอีกทีนะคะว่าจะเป็นการปรับ ทีเดียวหรือว่าปรับเป็น ขยายเวลาสำหรับ4ปีค่อยๆขยับขึ้นนะคะ เราประเมินราคาพื้นฐานของโฮมโปรเนี่ยก็ปรับไปเป็นปี55เนี่ยอยู่ที่282 บาท282 บาทนะคะบน PE Growth ที่1เท่าหรือเทียบเท่า PE ที่ 22.6 เท่าอันนี้ก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะคะโดยบริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลที่3บาทสลึงนะคะขึ้น XD คือ23สิงหาจ่ายเงินวันที่7กันยา ตัวต่อมาเป็นทิสโก้นะคะสินเชื่อสุทธิเดือนกรกฎาเนี่ยก็โต 0.5% month on month นะคะอันนี้ก็คือส่งผลให้ งวด7เดือนเนี่ยโต 16.6% นะคะโดยทางฝ่ายมองว่าเป้าทั้งปีที่ 20% เนี่ยน่าจะยังมีความเป็นไปได้นะคะเนื่องจากความต้องการรถยนต์เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงขณะที่สินเชื่อทั่วไปเนี่ยก็โตได้ตามภาวะเศรษฐกิจเงินฝากเดือนกรกฎาเนี่ยโต 2.2 เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะคะขณะเงินกู้ยืมเนี่ยเพิ่มขึ้น 9.7% อันนี้ก็คือส่งผลให้อัตรา Loan to Deposit Borrowing เนี่ยปรับลดลงจาก 103.4% มาที่ 97% นะคะทางฝ่ายอยู่ระหว่างปรับประมาณการรายได้และต้นทุนเพิ่มขึ้นหากแต่ ไม่คาดมีนัยยะต่อประมาณการเดิมคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานก่อนปรับอยู่ที่ 47 บาทต่อหุ้น ตัวต่อมาคือ KK นะคะสินเชื่อสุทธิเดือนกรกฎาคม54เนี่ยโต อยู่ที่ 2% month on month นะคะโดยที่สินเชื่อสุทธิเดือนกรกฎาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 2% month on month ทำให้ 7 เดือนแรกเนี่ยสินเชื่อโตมาแล้ว 16.4% นะคะเทียบเท่า 68.3% ของเป้าสินเชื่อทั้งปีที่ 24% นะคะสนับสนุนโดยความต้องการรถยนต์ด้านเงินฝากเนี่ยเพิ่มขึ้น 1.6% month on month นะคะกู้ยืมเนี่ยเพิ่มขึ้น 20.8% month on month อันนี้คือส่งผลให้อัตรา loan to deposit borrowing เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 78.1 นะคะเทียบกับ 85.5% ในเดือนก่อนนะคะ ทางฝ่ายยังคาดว่า KK เนี่ยจะจ่ายปันผลระหว่างกาลที่ 1 บาทต่อหุ้นนะคะเท่ากับปีที่ผ่านมาแม้ว่ากำไรของครึ่งปีแรกเนี่ยจะลดลงไป 17.8% year on year นะคะซึ่งบนอัตราการจ่ายปันผลที่ 1 บาทเนี่ยก็คือเทียบเท่าว่าให้อัตราผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่ 2.9% นะคะอันนี้เป็น annualized yield นะคะก็คงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานคือ 41 บาท
บำรุงราษฎร์นะคะก็เราปรับ ประมาณการขึ้นนะคะแล้วเราก็ปรับคำแนะนำนะคะจากถือเป็นซื้อเก็งกำไรนะคะหลังจากที่ไปฟังเมื่อวานแล้วเนี่ยก็คือกำไรใน quarter 2ที่ผ่านมาก็โตค่อนข้างดีนะคะ 105.4% year on year แต่ถ้าเทียบ Q on Q ก็ลดลง 17.27% Q on Q ที่โตขึ้นถึง 105.4% year on year ก็เพราะว่าในปีที่แล้วเป็นช่วงที่มีปัญหาทางการเมืองนะคะทำให้รายได้จากในตัวโรงพยาบาลในย่านสุขุมวิทตรงนั้นเนี่ยของตัวบำรุงราษฎร์เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะดังนั้นพอมาปีนี้ไม่ได้มีปัญหาทางการเมืองแล้วรายได้กับจำนวนผู้ป่วยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ในตัวที่เราปรับประมาณการกำไรสุทธิขึ้นก็เนื่องจากในครึ่งปีหลังเนี่ยเขาก็จะมีการเพิ่มห้อง เตียง ICU เพิ่มขึ้นอีก28เตียงสำหรับผู้ป่วยในนะคะแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยภายในปีหน้าก็จะเปิดคลินิกอีก5ชั้นนะคะสำหรับผู้ป่วยนอกก็คืออยู่ในตึกใหม่ของเขาก็จะทำให้มีการ เพิ่มการให้บริการลูกค้าได้เต็มที่นะคะสำหรับตัวโรงพยาบาลเองเขามีแผนที่จะมีการขยายตัวก็คือทั้งในการเตรียมการลงทุนเพิ่มในโรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วก็พัทยานะคะในกรุงเทพเขาก็มองไว้ 1-2 แห่งอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากทางผู้บริหารซึ่งเขายังมองว่าอาจจะเป็นการลงทุนเข้าไปซื้อกิจการของโรงพยาบาลที่มีอยู่แล้วนะคะแต่จะเป็นระดับที่เป็น medium to high end นะคะคือไม่ได้คือเป็นโรงพยาบาลที่จับลูกค้าระดับกลางหรือไม่ก็ระดับสูงแล้วเขาก็จะไปซื้อเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบรนด์ของเขานะคะ ก็ในกรุงเทพก็อาจจะเป็น 1-2 แห่งหรือแล้วก็พัทยาอีกประมาณ1แห่งนะคะสำหรับถ้าเกิดว่าไม่มองแล้วไม่มีภายในการลงทุนที่มองว่าจะมีการซื้อเข้าโรงพยาบาลเข้ามาถ้าไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไปเป็นเริ่มต้นก่อสร้างจาก Greenfield ก็คือจากหาพื้นที่ใหม่แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เลยซึ่งยังไม่มีแนวทางว่าจะเป็นแบบไหนนะคะแต่การที่ทำอย่างนี้เนี่ยก็คือเนื่องจากว่ามองการเติบโตของธุรกิจในโรงพยาบาลที่ค่อนข้างดีดังนั้น การเข้าไปการขยายกิจการให้ครอบคลุมได้มากที่สุดเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเขานะคะในเรื่องของการลงทุนกับ KH เนี่ยที่เดิมเคยบอกว่าที่ดินอยู่แจ้งวัฒนะหลังจากที่เขาเข้าไปถือหุ้นใน KH อยู่ 24.99% เนี่ยก็มีโครงการอันนึงที่ แจ้งวัฒนะที่ KH เป็น KH หรือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เป็นผู้ถือหุ้นอยู่นะคะเป็นเจ้าของโครงการนั้นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ตกลงแล้วว่า บำรุงราษฎร์จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวโครงการนี้นะคะ KH จะเป็นผู้ดำเนินการเองนะคะก็เลยดังนั้นหลังจากที่ไม่ได้ร่วมทุนตรงนี้ก็คงเป็นเขาก็เลยต้องมีนโยบายที่จะหาโรงพยาบาลในกรุงเทพเพิ่มขึ้นก็จะหาในใจกลางเมืองนะคะอยู่ในย่านธุรกิจแล้วก็ที่พัทยาอีกหนึ่งแห่งด้วยเช่นกัน ในปีหน้าจะมี dilution effect อย่างแรงเกิดขึ้นกับตัวบำรุงราษฎร์เพราะว่ามีหุ้นกู้นะคะซึ่ง <coughs> เจ้าของหุ้นกู้ก็คือเจ้าหนี้ก็คือตัวธนาคารกรุงเทพซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเขาอยู่แล้ว เป็นผู้ออกหุ้นกู้ <coughs> แปลงสภาพมูลค่า550ล้านบาท แล้วก็ในภายในสิงหาคมปี 2555 เนี่ยจำนวนหุ้นกู้แปลงสภาพทั้งหมดจะต้องมีการ convert มาเป็นหุ้นสามัญนะคะ ซึ่งเขาก็จะสามารถทยอยแปลงสภาพก็ได้นะคะหรือไม่ก็deadline ก็คือภายในสิงหาปี 55 ก็จะมีหุ้นเพิ่มทุนใหม่เพิ่มเข้ามา 137.36 ล้านหุ้น หรือเพิ่มขึ้นคิดเป็น 18.86% จากทุนจดทะเบียนทั้งหมดนะคะ ก็คือได้มาจากการแปลงหนี้ตรงนี้ dilution effect ก็คือจะเกิดกับกำไรสุทธิที่เพิ่มขึ้นนะคะ ในปีนี้เรามองกำไรสุทธิอยู่ 1,600 ล้านบาท ส่วนปีหน้าจะอยู่ 1,719 ล้านบาท แต่ EPS ปีนี้มองไว้ที่2บาท20 แต่ปีหน้าจะเหลือ 1.99 บาทนะคะ ก็คือเกิดจากการ dilution effect ตรงนี้ ราคาพื้นฐานยังเป็นของปีนี้นะคะ ราคาพื้นฐานมองไว้ว่า 43 บาท มี upside ประมาณ 13.9%ยังแนะนำให้ซื้อเก็งกำไรนะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ